แกะเป็น เอาเป็น นัก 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 หะ หะนัง เป็นสี่กษัตราออกจากพาราเข้าเดิน ดง เออ เออนัง หะเออ เออนัง พระเวสสันดรสูง ริยังวงงานเท้าเธออุ้มองค์ พ่อชาลีชมนางมัดสี แม่พรังระยาอุมาแก้วการหา กุมารีเอาตามเสด็จเนือง เออนะ หะ หะนัง มาในไพรไม่เห็นแล้วจะมีใครแล้วก็จะมาติดตามต่อยเป็นเวรมาซ้ำหรือจะเป็นกรรมนะมาพลอยสัตว์ให้เลื่อนลอย จากภาราแม่มัดสีเงย นกสางริกามันส่งเสียงจา ช่างหน้าฟางในว่าสางริกาง ที่นอกวางในมันส่งเสียงดัง วังเวงไพร ฉันนี้น้อยน้อยละมันก็หอยกิ่งง่ายร้องงานรำนางพี่ไร อยู่บนยอดยางนี่บางหัวนังพระทายหายราคาไงคิดถึงนังสุราง ที่เคยเรียงก่อนเอ่ยแจวแจว นาแววเสียงสนองสามันเนียง ชันเนวอน รำเรียกผัวโวยโวยว่าผัววัง ว่าผัววัง ว่าผัวโวย ทำไมนังไม่โหยให้เมียชื่นใจวังเหลาลิงคางว่าบางก็เหลาลิงงานลมกลอย กลิ้งกลมตามลมนังพระพาย มาจับตั้งโก ตั้งเกียนตะกายแล้วห้องงังหายระเหตุลอยเหมือนเราทั้งอังสิงเอมาเดินไพรนะไม่เห็นนะจะมีใครแล้วก็จะมาติดตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำหรือจะเป็นกรรมนะมาพลอยสัตว์ให้เลื่อนลอยจากภาราแม่มัดเสียงเอ้ย ว่าสาริกา มันส่งเสียงจา ช่างน่าฟังในว่าสาวาริกงังกา ที่นอกวังนะมันส่งเสียงดัง <coughs> อะไรต่อมันส่งเสียงดัง ว่าเสียงดังไอ้วัดดัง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 กะละมังซักผ้านะดังเดละอภาเสกะละมังไอ้เยอะ <laughs> ที่ผ้าก่อนนะว่าอ่อนอาบ ว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นนารายาบลงไรไรงสีกษัตริย์ตรา ก็คลาคลาย เข้าสู่พงไพร เฮ้ยเจ้าดบพนาดอนเงย